สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนมังงะนะครับของ One Piece นะครับโดยความแตกต่างกันระหว่างฉบับ reprint ใหม่ล่าสุดนะครับนี่ทางฝั่งขวามือนะครับแล้วก็ฉบับที่เป็นปก 45 นะครับทางฝั่งซ้ายมือผมนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับราคาครับห่างกว่ากันโอ้โหแบบเกือบจะ3เท่าได้ครับนี่45 บาทกับ125 บาทนะครับแสดงว่าฝั่ง125เนี่ยมันต้องมีอะไรที่แบบโหสุดยอดกว่าแน่นอนนะครับซึ่งมันก็แน่นอนครับเท่าที่ผมดูความแตกต่างแล้วนะครับอ่ะมาดูลำดับแรกกระดาษหนังสือฝั่ง125เนี่ยมันจะมีหนังสือใหญ่กว่านะครับนิดนึงดูเนี่ยขนาดนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมสูงกว่านิดนึงนะครับส่วนความกว้างนี่เรียกว่าเท่าๆกันนะครับแต่ว่า125เนี่ยมันจะสูงกว่านิดนึงเห็นไหม นะครับมาดูด้านปกกันนะครับ ด้านปกสัมผัสต่างกันละนะครับอันนี้ออกแบบเหมือนจะเป็นด้านๆซาตินซาตินนิดๆนะครับ ไม่ได้ลื่นๆส่วนตรงนี้อันนี้คือทีเด็ดครับโลโก้เห็นไหมมันจะเป็นสีทองแวบๆแล้วที่สำคัญพอเราสัมผัสเนี่ยมันจะออกแบบนูนๆมาหน่อยนะครับนูนๆมาหน่อยไม่ได้เรียบกันหมดเลยเห็นไหมสีทองแวบๆทำได้แบบสวยงามไฮโซมากแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนี่ด้านหลังนะครับมีแผนที่ด้วย มีแผนที่ด้วยนะครับสวยงามแล้วก็เป็นกระดาษ Green Read นะครับอันนี้ข้างในเป็นกระดาษ Green Read นะครับอ่านสบายตาครับสวยงามด้วยอ่ะมาดูฝั่งปก45 บาทนะครับปกเนี่ยจะเป็นลื่นๆนะครับตามปกทั่วๆไปเลยลื่นๆแล้วก็โลโก้ก็ปกตินะครับลื่นๆเหมือนกันนะครับไม่ได้มีแบบแวบๆอะไรแบบนี้นูนๆอะไรแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็สันปกนะครับหลังปกอันนี้ก็จะเป็นช้างน้อยนะครับไม่มีลายแผนที่นะ อันนี้ก็เป็นปกนอกนะครับความแตกต่างกันมาดูข้างในข้างในหน้าแรกนะครับนี้ reprint แล้วมาดูข้างในหน้าแรกของธรรมดาจะคล้ายๆกันนะครับแต่รูปนี้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้มีข้อมูลของอาจารย์โอดะนะครับเหมือนกันนี่รูปอาจารย์โอดะตรงสันหนังสือเนี่ยตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวผมดูโดยรวมนะครับสำหรับกระดาษ reprint เนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพมันดีกว่าแน่นอนครับเป็น reprint ด้วย ผมเห็นความแตกต่างนะครับพอเปิดดูข้างในมาดูกระดาษธรรมดา สำหรับกระดาษ reprint เนี่ยเขาจะเขียนมานะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเต็มแผ่นอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้เว้นขอบไม่ได้เว้นไหลซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบแบบเต็มบางคนก็ชอบเว้นขอบแต่ว่าหน้าที่เว้นขอบก็มีแบบประมาณอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอย่างเงี้ยก็เต็ม นะครับอย่างเงี้ยอันนี้เว้นขอบก็มี แต่ว่ามันจะมีหน้าที่เต็มด้วยไง ประมาณนี้แต่ส่วนมาดูธรรมดา นะครับ สังเกตว่ามันจะมีช่องว่างตรงนี้ ไม่ได้ตีกรอบเป็นเส้นนะแต่จะมีช่องว่างหน้าโซโลเมื่อกี้นะเห็นไหมอันนี้แตกต่างกันชัดเลยเดี๋ยวไปที่หน้าโซโลก่อนมาที่หน้าเดียวกันนะครับดู เห็นความแตกต่างไหมทุกคน reprint จะเต็มแต่ว่าอันปก45เนี่ยมันจะเว้นขอบขาวตรงนี้ไว้นะครับ ฝั่งนี้ไว้นะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับนี่คือความแตกต่างส่วนความแตกต่างอย่างอื่นเดี๋ยวผม ดูข้างหลังซิมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยอันนี้หน้าสุดท้ายนะครับจะจบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเคมาดูธรรมดามีอะไรบ้างจบแล้วปุ๊บอันนี้ก็โฆษณาหนังสือการ์ตูนเรื่องอื่นๆนะครับประมาณนี้โอ้เดี๋ยวผมลืม เปิดปกมาก่อนอันนี้เป็นธรรมดาเนาะ อันนี้เป็น reprint นี่เห็นไหมลืมตรงนี้เลยเห็นไหมออกส้มๆโทนส้มๆสวยสวยงามเลยนะครับออกโทนส้มๆโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับความแตกต่างของธรรมดากับ reprint นะครับ โอเคครับผม